ทั้งหลาย
วันนี้ตรงกับวันที่ 23 พฤศจิกายน 2534 แล้วก็มาตอนเช้า เวลาประมาณ 9 นาฬิกาเศษๆหลังจากทำงานจากหนังสือแล้ว ก็นอนพัก พอพักเริ่มภาวนา ก็มีพระท่านมา บอกว่า เรื่องการสร้างเจดีย์ก็ดี สร้างองค์พระปฐมก็ดีสร้างวิหารองค์พระปฐมก็ดี ทั้งหมดนี้ควรจะทำเป็นหนังสือไว้ เพื่อลูกหลานทั้งหลายเขามีความเข้าใจว่าสร้างทำไม ก็ขอนำเรื่องนี้มาคุยกัน อันนี้ไม่มีตำรานะ คุยกันแบบธรรมดาธรรมดา คือว่าการสร้างเจดีย์ในบรรดาท่านพุทธบริษัทและลูกหลานทุกคน โปรดทราบว่า เมื่อต้นปี 2534 ตอนนั้นกำลังป่วยมาก เวลานี้ก็ป่วย แต่ว่าการป่วยเขานั้นต่างกับเวลานี้ ถ้าถึงเวลา 4 โมงเย็น มันจะเริ่มอาเจียน แล้วก็อาเจียนเรื่อยไปจนถึง 5 ทุ่ม หลังจาก 5 ทุ่มแล้วจึงนอนได้ เป็นอย่างนี้ทุกวัน การฉันอาหาร ก็ฉันไม่ได้มาก แต่ก็จะกินน้ำบางทีพอกินน้ำไป 1 แก้วก็อาเจียน 3 แก้ว ท้องก็ผูก แล้วต่อมาก็มีโรคความดันสูง ถึง 160แล้วก็มีน้ำในครับน้ำในปอด หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ อย่างนี้เป็นต้น ได้รับการทรมานทางร่างกายอย่างหนัก แต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ไม่มีใครเคยคิด ว่าเนื้อแท้จริงๆ ทำไมอาตมาจึงทำการก่อสร้าง ถ้าพูดถึงการก่อสร้างแล้วเบื่อจริงๆเวลานี้อยากจะหยุดทุกอย่างที่ทำ เพราะว่าทั้งแก่และทั้งป่วย แต่ว่าในขณะนั้น มีวันหนึ่ง ตอนต้นปี ขณะที่เจริญภาวนาอยู่ ว่าท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆเป็นที่พอใจ เป็นที่สบายแล้วกลับพื้นที่ เมื่อกลับพื้นที่พอจะถอนสมาธิ ก็ดีเห็นพระท่านมา ท่านบอกว่าคุณยังตายไม่ได้นะ ความจริงเวลานั้นและเวลานี้ก็ตามอยากตายเต็มที ถ้าตายเมื่อไรก็มีความสุขเมื่อนั้นเพราะมีบ้านอยู่ แต่ก็ลองดูคราวหนึ่ง ถอยหลังจากนี้ไปประมาณ20วันเศษ จะไปจริงๆประตูบ้านถูกปิด เข้าเขตบ้านไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลา มันก็ลำบากเหมือนกัน ก็ต้องนั่งมากลับมานั่งทรมานคุยอยู่นี่แหละ แต่เป็นว่าพระจะบอกว่าวัดยังไม่เสร็จ ยังตายไม่ได้ ประการที่สอง ทุนสำหรับบำรุงวัด ในพระสงฆ์ภายหลัง ถ้ายังมีไม่พอยังตายไม่ได้ ถ้าอย่างอื่นไม่สำคัญเรื่องทุน จะไปเกณฑ์ใครเขา ทุกคนต่างคนต่างก็มีทุกข์ ทุกคนต่างก็หากินพอบ้างไม่พอบ้างไอ้ที่เหลือกินเขาก็มี เขาจำเป็นต้องกินต้องมีต้องเก็บไปใช้บ้าง ก็เป็นว่าถ้าท่านก็บอกว่า วัดยังขาดเจดีย์ คุณอย่าคิดนะว่าวัดเนี่ยทำครบถ้วนแล้ว ตามความประสงค์ของฉัน อย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธบริษัท วัดท่าซุงที่สร้างขึ้นนี้ไม่สร้างตามความประสงค์อาตมา อาตมาเองหนีการก่อสร้างมาจากวัดบางนมโค เบื่อการก่อสร้าง หวังจะหาอยู่ที่สงัด เมื่อเห็นวัดท่าซุงมีสภาพเป็นวัดร้าง ก็คิดว่าถ้าวัดอย่างนี้ไม่ค่อยมีคนมา เราจะสร้างกุฏิสักหลังเดียวแบบกระต๊อบเล็กๆก็สบายใจแล้ว แต่ที่ไหนได้ นั่นเป็นความประสงค์อาตมา ต่อมาก็กลายเป็นความประสงค์ของพระ พระธรรมกะเนื้อที่ ว่าต้องสร้างให้เต็มตามบริเวณนี้มีเนื้อที่เท่านั้น สร้างรูปอย่างนั้นสร้างรูปอย่างนี้ เวลานั้นสตังก็ไม่มี เงิน100 บาทยังไม่เคยติดกระเป๋า ยังได้ถามนะว่าจะสร้างได้ยังไง ท่านบอกว่าไม่เป็นไรฉันจะช่วยหาสตังค์ ในเมื่อท่านรับปากจะช่วยก็ยอมรับทำเมื่อทำมาถึงขั้นนี้มันก็ใกล้จะเสร็จ ยังขาดอยู่วิหาร25 เมตรขอโทษ25 ไร่ ยังไม่ได้ทาสี ทางเดินร้อยรอบ100 ไร่ยังไม่ประจบกัน แต่ถึงยังไงก็ดีก็ต้องพบกันกันได้ค่อยๆทำไป จนเสร็จถ้ายังไม่ตาย นี่ท่านบอกว่าที่คนคิดว่าเสร็จมันก็ยังไม่เสร็จ กุฏิไม้ที่สร้างไว้ในครั้งก่อนหลังโบสถ์ให้รื้อขึ้นมาเป็นคอนกรีตให้หมด จะได้ไม่พัง และอีกประการหนึ่งวัดต้องมีเจดีย์ เลยชี้ให้ท่านดูยอดวิหาร ว่าวิหารแล้วว่ามณฑปทุกหลังมียอดทั้งหมดคล้ายเจดีย์อยู่แล้ว ท่านบอกว่านั่นมันยอดวิหารยอดมณฑปไม่ใช่เจดีย์ คุณต้องสร้างเจดีย์ จึงจะครบถ้วน ก็ได้ถามว่าจะสร้างที่ไหนผมไม่มีที่จะสร้าง ท่านบอกว่าถ้าสร้างที่100 ไร่ก็ได้ เลยกราบเรียนท่านบอกว่าถ้าที่100 ไร่ไม่สร้าง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าที่100 ไร่ ปลูกต้นไม้ไว้เต็ม ต้องการให้เป็นป่าเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข ทั้งคนและสัตว์ ท่านก็เลยบอกว่า วันแรกตกลงกันไม่ได้ ท่านกำหนดสร้างพระเจดีย์ใหญ่มาก แล้วก็สูงมาก ต่อมาวันที่สองท่านมาใหม่ ในเวลาเดียวกัน คือเวลาประมาณตีเกือบตีสี่ เลิกเจริญกรรมฐาน ท่านก็มาพูดอีก อาตมาก็ไม่ยอมรับ ว่าถ้าจะให้ผมซื้อที่ใหม่นี่ผมไม่ซื้อ ที่ที่บอกที่สร้างเจดีย์ไม่มี ที่ยังไงก็ตามเจดีย์ใหญ่ขนาดนั้นผมไม่ทำแน่นอน ท่านก็นิ่ง แล้วท่านก็กลับไป วันที่สามท่านมาใหม่ ท่านบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน องค์ใหญ่ไม่ต้องทำ แต่ให้ทำองค์เล็กๆ แต่ต้องราคาแพง ถามท่านว่าราคาประมาณเท่าไหร่ ท่านบอกไม่รู้ละ ฉันหาให้ทันก็แล้วกัน นั่นราคาไม่แน่นอนว่าของไม่จะขาดของมันจะขึ้นราคาข้างหน้า ไม่ช้าของจะขาดมือลง ในท้องตลาด ราคาจะสูงขึ้น ถ้ากำหนดราคาเวลานี้ก็ใช้ไม่ได้ ก็เป็นว่าท่านยอมรับ ว่าท่านจะหาเงินให้ทัน แล้วท่านก็สั่งว่า ถ้าจะสร้างนะเอาที่ตรงนี้นะ เอาที่ใกล้ๆพระพุทธรูปอุ้มบาตรยืนตรงนั้น ต้องทำให้สวย แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็ดอกไม้ได้ปิดทอง ตามร่องปิดกระจก ตอนเห็นมองเห็นความสวย ถามท่านว่าทำไมจึงต้องสวย ท่านบอกว่าเป็นการเจริญศรัทธา ทุกอย่างที่ให้ทำนี่ไม่ต้องการโอ้อวด ไม่ต้องการแข่งขันกับใคร จึงทำไม่เหมือนใคร ต้องการอย่างเดียวให้ทุกคนที่มองเห็นแล้ว ติดตาติดใจว่าวัดท่าซุงมีอะไรบ้าง ที่เราชอบใจ ถ้าเวลาก่อนเขาจะตายจิตเขานึกขึ้นมา ว่าเราเคยเห็นวัดท่าซุง ชอบใจตรงนั้นชอบใจตรงนี้ ในขณะนั้นก็เพราะเขาตายไปเขาจะไปสวรรค์ทันที อันนี้เป็นลีลาของพระท่านที่ต้องการให้คนไปสวรรค์ โดยใช้รูปแบบสวยๆ จึงเรียกท่านได้ช่างประเสริฐกับจำเนียนสามีปัญญาเป็นช่างประจำวัด ช่างปั้นพระ เรื่องความสวยงามต้องยกให้สองคน สองคนนี่มีความรู้บวกกันแล้วเป็นป.8 ก็นั่นหมายความว่าเมียป.4 ผัวก็ป.4 ถ้าบวกกันแล้วก็เป็นป.8 เข้ามาปรึกษาหารือ ให้กะสถานที่ ว่าถ้าที่ตรงนี้จะสูงขนาดไหน เธอกะสถานที่แล้วก็บอกว่าที่ตรงนี้จะสูงได้ก็ประมาณ ไม่ต่ำกว่าพระยืน เฉพาะยอดนะเอาถึงยอด เรียกไปที่พอใจ ก็บอกกับเธอว่า เจดีย์นี้ต้องมีดอกพุดตานทั้งหมด ดอกพุดตานทั้งหมดปิดทองคำ ร่องพุดตาน ก็ปิดกระจกกระจกเงาขาว ใส ห้ามใช้กระจกสีเพราะว่าไม่สวยเวลาทอแสงแดด สะท้อนแสงแดด ก็เป็นมาตกลง เธอก็ใช้เวลาผ่านมานานใกล้ฤดูฝนที่จะเป็นพฤษภาคม 2534 ก็ลงมือทำก่อนที่จะทำก็มีคุณ อภิชาติสุขุม พอรู้ข่าวเข้าก็ ไปถ่ายภาพเจดีย์มาจากวัดต่างๆอย่างวัดโพบ้างวัดไหนบ้างก็ตาม เอามาหลายภาพ เอามาให้เลือก แต่เลือกแล้วไม่เป็นที่พอใจของพระท่าน ทีนี้จึงให้ประเสริฐ ให้เขียนภาพขึ้นมา สองภาพ แบบเรียบๆกับแบบมีขั้นตอน เธอก็เขียนมาท่านเป็นที่พอใจ ต่อมาเขาก็ลงมือสร้าง ส่วนล่างทั้งหมด ถึงคอระฆัง เป็นเรื่องของประเสริฐกับจำเนียน ด้านคอระฆัง เป็นเรื่องของพระสามารถซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญตรงนี้อยู่พอสมควร ก็เป็นการก่อสร้างเจดีย์ก็อันเริ่มขึ้น ทีนี้เจดีย์นี้ มีความสำคัญยังไง ก็ต้องขอตอบว่าถ้าเฉพาะเจดีย์จริงๆก็มีความสำคัญ เพราะว่าพระเจดีย์ ถือว่าเป็นองค์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราเห็นพระเจดีย์เรานึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติ ถ้าเราเห็นพระเจดีย์เรานึกถึงพระสงฆ์ผู้สร้างก็เป็นสังฆานุสติ เห็นภาพเจดีย์สวยเป็นภาพของกุศลตายไปสวรรค์ทันที ถ้ามีจิตใจมั่นคงมากมีสมาธิสูงก็ไปพรหมโลกได้ นี่เฉพาะเจดีย์ ตอนนี้การก่อสร้างทุนไม่มีที่บรรดาท่านพุทธบริษัท คงจะมีคนทำบุญมารวมแล้วทั้งหมดไม่เกิน 3,000 บาท เพราะไม่ได้โฆษณา เมื่อจะเริ่มการก่อสร้างคุณอภิชาติสุขุม ซึ่งอยู่กรุงเทพ ก็นำทุนมาให้ 100,000 บาท ต่อมาให้อีก 100,000 บาท ต่อมาให้อีก 100,000 บาทรวมแล้วเป็น 300,000 บาทเป็นทุนสำรอง ไม่ใช่ยืมนะคุณอภิชาติให้เลยให้ทำเลย ก็ทำด้วยไปจนกระทั่งจบ ให้จบนี้ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ เพราะวัดนี้การก่อสร้างไม่เคยรู้ราคาแน่นอน เพราะเวลาทำงานทำร่วมกันหมด ทำคราวหลายสถานที่ซื้อของมาพร้อมกัน จะให้ตีราคาคร่าวๆเรื่องของเจดีย์ ทั้งองค์เจดีย์ด้วยของในเจดีย์ด้วย ให้ตีราคาสัก5 ล้านนี่ไม่พอ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า คุณอภิชาติสุขุม กับคุณแสงเดือนแม่นวง ไปซื้อแก้วเจรไน จากฝรั่งเศส ไม่ใช่แก้วลูกเดียวนะเขาสวยงามมาก มีกิ่งมีก้านมีเครื่องประดับประดาสวยสดงดงามเป็นแก้วใหญ่มาก ราคาเรือนแสน เอามาเป็นที่ใส่พระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ในนั้น ก็ยังมีพระที่มีคุณค่าสูง อย่างพระทองคำ เป็นทองคำบุ คณะโยมสันผู้กร อาจารย์สันผู้กรพิษณุโลกนำมาถวาย พร้อมด้วยเครื่องประดับ เอาบรรจุใส่กล่องไว้ในนั้น แล้วก็มีพระสมัยรุ่นโน้น เขาลือกัน ว่าเป็นสมัยที่พระเจ้า ศรีธรรมปิฎก พระเจ้าศรีธรรมปิฎกก็คือพระเจ้าพรหมมหาราช เราเรียกกันว่าพระเจ้าพรหมมหาราชเป็นชื่อเดิม แต่เนื้อแท้จริงๆเมื่อท่านเป็นพระเจ้าดิน ชื่อพระเจ้าศรีธรรมปิฎก พระเจ้าศรีธรรมปิฎกหรือพระเจ้าพรหมมหาราชมาสร้างวัดวัดหนึ่ง ใกล้เขตพิษณุโลก กับเพชรบูรณ์ต่อกัน ไม่ทราบไปอยู่ตรงไหนแน่ แล้วก็สร้างพระเจดีย์ บรรจุพระพุทธรูปเทวรูปไว้มาก คณะคุณโยมสันผู้กรทราบข่าว ว่ามีคนเขาไปขุด ก็ไปติดต่อขอซื้อ เขาก็ให้ เป็นว่าชาวคณะนี้ลงทุนไปหลายหมื่นบาท พร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตลับใส่พระบรมสารีริกธาตุเขาคิด10,000 บาท ความจริงเป็นตลับไม้ท่านก็ซื้อมา คณะนี้ศรัทธาสูงมาก แต่ก่อนที่จะซื้อมาท่านบอกว่าก่อนที่จะทำการขุด ว่าคนที่เขาขุดพบน่ะเขาขายเอกสิทธิ์ เขาขุดพบเขาได้อะไรไปบ้างก็ไม่ทราบ นี่คณะนี้ต้องการจะขุดต่อไป เขาขายสิทธิของเขาทั้งๆที่ไม่ใช่เจ้าของ เขาขายให้ราคาหลายหมื่นบาท จะไม่ได้ว่า30,000 หรือ 40,000 ก่อนที่ลงมือขุดก็ทำพิธีบวงสรวง คำว่าบวงสรวงนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเป็นนักธรรมเกินไปแล้วก็ มันจะไร้เหตุไร้ผล เป็นพิธีกรรมที่มีผล พิธีกรรมที่เขาเชิญเทวดามาได้ เชิญพรหมมาได้อาราธนาพระมาได้ก็แล้วกัน อย่างเจ๊เขาเข้าทรงในพิธีของเขา เขาทำอะไรแปลกๆนั่นก็เห็นอยู่แล้ว ว่าสิ่งลี้ลับที่มีอยู่ที่เราไม่สามารถจะเห็นได้นั้นมีอยู่ เมื่อทำพิธีบวงสรวงเสร็จเสียงใต้ดินคึกคักคึกคักคล้ายๆกับคนขนของจะหนี เสียงดังสะท้านมาเหนือดิน ก็โยมสันผู้กรบอกว่า ไม่ได้เอาไปไหนหรอก จะขุดไปถวายหลวงพ่อที่วัดท่าซุง เพราะว่าหลวงพ่อท่านก็เป็นพระ ท่านก็จะมีสิทธิ์เป็นเจ้าของว่าของนี้เป็นของสงฆ์ ก็ถือว่าไปถวายหลวงพ่อก็แล้วกัน <coughs> พอบอกเพียงเท่านั้นเสียงก็เงียบ แล้วก็ขุดได้ตามความประสงค์ เมื่อขุดไปขุดไปแล้วก็เธอก็นำเอาของมาแจ้งข่าวให้ทราบ ว่ายังไม่ได้พระบรมสารีริกธาตุ ก็บอกให้ไปบูชาใหม่ ว่าพระบรมสารีริกธาตุอยู่ทางไหนให้ตั้งใจขุดทางนั้นให้คิดจะขุดทางนั้น ก็เป็นว่าได้พระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูปเทวรูปมามาก ฉะนั้นเจดีย์องค์นี้จึงบรรจุของทั้งหมด คณะคุโยมสันผู้กรพิษณุโลก ทางคณะของท่านนำมา เอาไว้ในเจดีย์หลังนี้ คือที่พูดผิดไป เอาไว้ในเจดีย์องค์นี้ ท่านแล้วก็ยังมีของอื่นอีกมากที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทบูชา ที่เป็นแก้วเหมือนแหวนเงินทองที่บูชาพระรัตนตรัยอีกมาก ถ้าจะคิดจริงๆราคาในทั้งเจดีย์และเจดีย์ ถ้าใครให้5 ล้านหรือ10 ล้านก็ไม่ขาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพระไม่มีอาชีพขายเจดีย์ พระไม่มีอาชีพขายพระพุทธรูป ก็รวมความว่าเจดีย์มีค่าสูงสุด ที่มีความสำคัญจริงบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็คือว่าที่พระท่านมา จัดการสร้างเอง ท่านเคี่ยวเข็ญให้สร้างเป็นความประสงค์ของท่าน เป็นการยากที่เราจะได้พบ และสถานที่ท่านชี้ว่าต้องสร้างตรงนี้ เพราะบริเวณนี้เป็นที่มีพระบรมสารีริกธาตุมาก สร้างทับลงไป กับวิหารของพระพุทธเจ้าองค์ปฐมอีกหลังหนึ่ง นั่นทับที่พระบรมสารีริกธาตุท่านขึ้นอยู่เสมอ เวลาขึ้นมาจากดินก็สวยอร่ามเหมือนกับดาวดวงใหญ่ ลอยเหนือยอดไม้อยู่บ่อยๆวนไปวนมาแล้วกลับที่เดิม วิหารนั้นต้องท่านก็สั่งต้องสร้างตรงนั้น และตรงนั้นก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ รถแทรกเตอร์เวลาตะเกรดที่ อยู่ดีๆถึงตรงนั้นดับเครื่องไปไม่ได้ จะถอยสตาร์ทเครื่องติด ทำงานอื่นได้ไปถึงที่ตรงนั้นเครื่องดับ ห้ามผ่าน ธรรมดาทั้งพุทธบริษัททั้งหลาย นั่นเจดีย์หลังนี้ เมื่อสร้างเสร็จ จึงกำหนดจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2535 ตรงกับวันกลางเดือนสามเมื่อวันมาฆบูชา ถ้านับอายุอาตมา ตามใบสุทธิก็ 75 ปี ครบอายุไข เพราะเวลานี้ เป็นเวลาอายุไขมีแค่ 75 ปีไม่ใช่100 ปี ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ควรจะตาย อยู่มานานแล้ว แต่ว่าทั้งนี้ก็สุดแล้วแต่พระท่าน พระท่านจะให้ตายไม่ตายเป็นเรื่องของท่าน ถ้ายังอยู่ทำงานไหวก็ทำ ทำงานไม่ไหวก็เลิกทำ เพราะอะไรเวลานี้มันเบื่อทุกอย่าง งานที่ไม่เบื่ออยู่อย่างเดียวคือสอนกรรมฐาน สอนกรรมฐานเท่านั้นที่ไม่เบื่อเพราะถือเป็นหน้าที่ ฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานทุกคน เงินที่ทำการก่อสร้างนี้นอกจากเงิน 300,000 ของคุณอภิชาติสุขุมแล้ว นอกจากนั้นทั้งหมด เป็นเงินที่ลูกหลานทุกคนให้มาใช้เป็นส่วนตัว เงินใช้เป็นส่วนตัวนี้ใช้ทุกจุด พระพุทธรูปองค์ละ 50,000 ไม่พอเอาเงินส่วนตัวใช้ ห้องห้องละ 50,000 ไม่พอก็เติมในเงินส่วนตัว เป็นว่าขอญาติโยมลูกหลานทุกคน ที่มาที่วัดท่าซุง ถ้าเห็นเจดีย์องค์นี้เข้าจงคิดว่าเจดีย์นี้เป็นของเรา เราเป็นเจ้าของพระเจดีย์ กำลังใจของบรรดาพุทธบริษัทจะมีธรรมปีติ เมื่อตั้งใจนึกถึงเจดีย์ที่วัดท่าซุงเห็นเขาแล้วจำภาพได้ เป็นนึกวันไว้ทุกวันทุกคืน ตื่นใหม่ๆนึกนิดหนึ่ง หลับก่อนจะหลับนึกหน่อยหนึ่ง เพียงเท่านี้จะมีอารมณ์ติดใจเป็นฌาน จิตจะจับในภาพของกุศล เพียงเท่านี้บรรดาแต่พุทธศาสนิกชน เมื่อเวลาท่านตายท่านจะหลีกอบายภูมิได้ ทีนี้การทำบุญที่วัดนี้ทำไมจึงต้องทำให้สวย มีบางคนก็บอกว่าทำเกินหน้าชาวบ้านเขาบ้าง ทำชอบเอาเด่นบ้าง มีคนเขามาเล่าให้ฟังเขาไปว่าคนคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ ว่าอาตมาชอบเอาเด่น ความจริงคำว่าดีหรือว่าคำว่าเด่นมันไม่รู้อยู่ตรงไหน ที่ทำนี่ทำตามใจพระ ไม่ใช่ตามใจคนพูด คนพูดนะไม่มีส่วนในการทำ และก็ไม่มีส่วนในการทำบุญ สตางค์บาทหนึ่งก็ไม่เคยให้ จะเยอะตามใจทำไม ถ้าถามว่าทำตามใจพระมีประโยชน์ยังไงก็ขอตอบว่าในเมื่ออาตมาบวชพระ บวชมาเพราะพระท่านสอนก็ต้องตามใจท่าน มีชีวิตได้เพราะอาศัยพระมีข้าวกินเพราะพระ มีผ้านุ่งผ้าห่มเพราะพระมีที่อยู่เพราะพระ มียารักษาโรคเพราะพระ มีเครื่องใช้ไม้สอยทุกอย่างเพราะพระพระท่านสงเคราะห์ ปฏิบัติตามใจท่านญาติโยมก็ชอบใจ เมื่อญาติโยมชอบใจมีศรัทธาญาติโยมก็ให้อาศัยบารมีของพระ ถ้าเราบวชมาเพราะอาศัยพระแต่เราไม่เชื่อพระ พระบอกว่า นรกมีจริง สวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริงนิพพานมีจริง ตายแล้วยังไม่สิ้นกิเลสต้องเวียนว่ายตายเกิดเราไม่เชื่อ เราไม่เชื่อก็แสดงว่าเราเป็นเดรัจฉี เป็นคนนอกศาสนาเวลาบวชอาศัยพระอาศัยบารมีของพระ ถ้าบวชเข้ามาแล้วกลับไปเปลี่ยนแปลงคำสอนของพระ อาตมาก็ยอมทำตามนั้นไม่ได้ อีกประการหนึ่งก็บอกว่าสร้างอะไรก็ใหญ่มาก มีคนผู้น่ารังเกียจไม่ใช่ผู้ทรงเกียรติท่านหนึ่ง เมื่อสร้างศาลา2 ไร่ได้2 ปี เสร็จไป2 ปี แกมานั่งเคาะพื้นที่ว่าสร้างทำไม มันใหญ่โตจะผู้คนที่ไหนมา แต่ความจริงการสร้างศาลา2 ไร่ช้าไป1 ปี การสร้างสร้างปี6 เดือนเสร็จ มันก็ไม่ช้า แต่ว่าที่ช้าเพราะว่ามีปีหนึ่ง พอกฐินทอดเสร็จ พระท่านก็สั่งว่าปีนี้ต่อไปนี้ต้องสร้างศาลาถึง2 ไร่ให้แล้วเสร็จภายในกฐินปีหน้า บรรดาญาโยมพุทธบริษัทมันเป็นคอนกรีต จะสร้างเสร็จได้ยังไง ก็ยังสร้างเสร็จพอถึงกฐินปีหน้าปีนั้นปรากฏว่าเฉพาะรถบัส มา50 คัน ศาลาพระวินิตไม่พอล้น รถเก๋งอีกต่างหากรถตู้อีกต่างหาก พอสร้างเสร็จ กฐินปีที่สร้างเสร็จล้นสักคนล้นศาลา ไม่ใช่พอดีกับคนในคนล้นศาลา โดยเฉพาะปีนี้ไหลล้น 2534 ไหลล้นศาลา เป็นนั้นว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2300 พ.ศ. 2535 เป็นต้นไป จะรับกฐินที่ศาลา12 ไร่ ศาลาที่12 ไร่ที่ไม่ใช่คนอื่นอาตมาเองก็คิด ว่าท่านสั่งสร้างทำไม ที่แรกก็คิดไม่ออก คิดว่าถ้าเป่าจันกว่าเพชรศาลา2 ไร่ก็พอต่อมาไม่พอใช้ศาลา4 ไร่ร่วมเป็น6 ไร่ก็ไม่พอ ต่อมาศาลา12 ไร่ต้อง3 รอบ อรบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องของการสร้างเจดีย์ก็ยุติกันเพียงเท่านี้นะ ในวันมาฆบูชา 2535 ตรงที่ 18 กุมภาพันธ์ ขอบรรดาทุกท่าน มาร่วมกันนมัสการพระเจดีย์แต่หนังสือนี้ออกวันนั้นนะ หนังสือนี้จะออกวันบรรจุลงท่าจะแจก เฉพาะกับคนที่ทำบุญไม่ใช่แจกฟรี ถ้าแจกฟรีเดี๋ยวไปทำกระดาษเช็ดก้นหมดอรบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาก็หมดแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดีเหลือเวลาอีก28 วินาที